ตำนานผาแดงนางไอ่ความรักต้องห้ามระหว่างมนุษย์กับพญานาค ณ เมืองหนองหาหลวงมีเจ้าหญิงผู้เลอโฉมนามว่า นางไอ่คำธิดาของเจ้าเมืองนางเป็นที่หมายปองของเหล่าชายหนุ่มรวมถึงผาแดงเจ้าชายจากต่างเมืองและสุโธนาคพญานาคหนุ่มแห่งบาดาลผู้หลงรักนางตั้งแต่แรกเห็น แม้นางไอ่มีใจให้ผาแดงแต่พญานาคสุโธนาคก็ไม่ยอมแพ้เขาแปลงกายเป็นมนุษย์เพื่อเข้าร่วมพิธีแข่งบั้งไฟซึ่งจัดขึ้นเพื่อเลือกคู่ครองให้แก่นางแต่แล้วผาแดงกลับชนะการแข่งขันนางไอ่ถูกมั่นหมายกับเขาทำให้สุโธนาคเสียใจและโกรธแค้นคืนหนึ่งขณะนางไอ่และผาแดงอยู่ด้วยกันพญานาคใช้ฤทธิ์บันดาลให้เกิดน้ำท่วมครั้งใหญ่จมเมืองหนองหาหลวงลงสู่บาดาลผาแดงถูกพัดหายไปส่วนนางไอ่ถูกพญานาคพากลับสู่วังบาดาล ว่ากันว่าจนถึงทุกวันนี้ในคืนวันเพ็ญที่หนองหานจะเห็นเงาของหญิงงามในสายน้ำผู้คนเชื่อว่านั่นคือดวงวิญญาณของนางไอ่คำที่ยังคงเฝ้ารอความรักที่สูญหายไป
กดหัวใจ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะคะ